บิ๊กตู่บอกรู้แล้วว่าใครเป็นตัวบงการใหญ่ขบวนการค้าแรงงานเถื่อนเผยมีข้อมูลในมือบิ๊กตู่ประกาศกร้าวสาวให้ถึงตัวบงการใหญ่ค้าแรงงานเถื่อนเผยมีข้อมูลในมือแล้วข้องใจท้องที่ไม่รู้ใครมีข้อมูลส่งจดหมายน้อยมาถึงนายกได้เลยเมื่อเวลา 11:30 น.ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสตช.พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติกตล.ว่าสิ่งที่น่ายินดีและน่าชื่นชมคือสตช.ได้ปรับปรุงตามลำดับลดการใช้ดุลพินิจต่างๆโดยมีเครื่องไม้เครื่องมือสมัยใหม่เข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนลดภาระที่จะต้องมาสถานีตำรวจถือเป็นการพัฒนาร่วมกันวันข้างหน้าถ้ามีการลงทะเบียนแจ้งความไว้และนัดวันเวลามาเหมือนกับโรงพยาบาลจะสะดวกมากขึ้นนั่นก็คืออนาคตของเราที่จะเดินไปทีละขั้นส่วนเครื่องไม้เครื่องมือสตช.ยังขาดหลายอย่างโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีรัฐบาลต้องหาทางสนับสนุนงบประมาณนายกได้กล่าวว่าปีใหม่นี้ของขวัญให้เยอะอย่าบอกว่าของขวัญปีใหม่คือการจับกุมนะถ้าปฏิบัติตามกฎหมายก็ไม่ต้องจับขอให้เคารพกฎหมายกันบ้างตนไม่อยากต้องการให้ใครไปจับใครแต่ทุจริตก็ต้องถูกลงโทษสถานหนักเพราะว่าได้ย้ำไปแล้วทั้งตำรวจทหารและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดผู้สื่อข่าวก็ยังถามว่าการประชุมสภากลาโหมที่จะมีการตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาสอบสวนหาขบวนการนำแรงงานเถื่อนเข้ามาในไทยพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกจะดูแลตรงนี้โดยบูรณาการทุกภาคส่วนมาซึ่งตนได้เน้นทำงานด้านการข่าวยอมรับว่าข่าวมีอยู่แล้วและน้องๆสื่อก็ได้ข่าวมาตรงนั้นตรงนี้ก็รั่วมาเรื่อยๆผมอยากถามว่าทำไมท้องที่ไม่รู้มันน่าจะต้องรู้เดี๋ยวดูแล้วกันกำลังตรวจสอบจับอยู่แต่มันเป็นไปถึงผู้อยู่เบื้องหลังซึ่งผมก็ได้ให้สาวต่อไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังให้ได้มากกว่าการจับกุมเป็นรายๆไปวันนี้กำลังตรวจสอบอยู่เข้าใจว่ามีความเชื่อมโยงอยู่แต่ยังชี้แจงไม่ได้ตอนนี้หาข้อเท็จจริงก่อนยอมรับว่ามีการส่งข้อมูลมาถึงนายกและทางโซเชียลมีเดียก็มีแต่ส่วนใหญ่มันกว้างมันมีตรงนั้นตรงนี้และมีผู้มีอิทธิพลถ้ามีข้อมูลกรุณาบอกตนมาเพราะว่าผมเปิดดูคนเดียวอยู่แล้วหรือจะส่งผ่านสำนักนายกก็ได้เป็นจดหมายน้อยมารับได้หมดผมอ่านทุกอันเวลาส่งมาแต่ขอให้มีข้อเท็จจริงหรือมีหลักฐานในชั้นต้นก่อนเพื่อที่จะดำเนินการต่อได้ถ้าพูดร่วมๆมาบางทีผมก็ลำบากเพราะว่าเอาตำรวจไปทำงานหลายแสนคนทหารก็หลายแสนคนเราต้องให้คนดีก้าวหน้าคนดี ไม่ต้องเอาออกมันมีทุกองค์กรนั่นแหละจะทำอย่างไรต้องอาศัยคนข้างล่างบูรณาการร่วมกันแต่ขอให้เข้าใจพลเรือนทหารตำรวจให้มากหน่อยในช่วงปีใหม่งานหนักอะไรที่จะลดภาระเขาได้บ้างก็กรุณาอย่าทำสิ่งผิดกฎหมายจะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากันในเรื่องของกฎหมายในช่วงที่ทุกคนจะมีความสุขและตอนนี้ก็มีโควิด -19 เข้ามาอีกสถานการณ์โลกก็เป็นแบบนี้มันเกิดขึ้นทุกประเทศฉะนั้นต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่าประเมินหรือไม่หลังปีใหม่สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 อาจจะถึงขั้นล็อกดาวน์หรือไม่พลเอกประยุทธ์ก็กล่าวว่าถ้าควบคุมได้ก็โอเคอยู่ที่ว่าควบคุมได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ตนได้รับรายงานทุกวันหลายอย่างเริ่มพัฒนาในทางที่ดีขึ้นข้อสำคัญที่สุดคนเราต้องไม่มีส่วนรู้เห็นในการนำพาแรงงานออกนอกพื้นที่ตนได้ขอร้องไปแล้วแม้แต่การลงโทษดำเนินคดีตนยังไม่ทำเลยในตอนนี้ฉะนั้นอย่าเอาแรงงานไปปล่อยที่อื่นและแรงงานจะต้องถูกควบคุมอยู่ในพื้นที่ตามที่ระบุไว้แล้วอย่างเข้มแข็งเด็ดขาดปานกลางเสียงมากเสียงน้อยเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบซึ่งกันและกันส่วนเรื่องสินค้าสัตว์น้ำทางนายกสมาคมส่งออกแช่แข็งสัตว์น้ำได้ชี้แจงแล้วว่าเช่นเดียวกับกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคบอกเลยว่าการติดเชื้อต่างๆจากสัตว์น้ำอาหารมีโอกาสน้อยหรืออาจไม่มีเลยก็ได้เดี๋ยวจะตื่นตระหนกกันไปหมดโรคนี้เป็นโรคระบาดจากคนสู่คนจึงได้รณรงค์สวมใส่หน้ากากปีใหม่ถ้าตะโกนใส่กันก็อันตรายไม่รู้ใครเป็นใครประเทศไทยถือมีการระบาดน้อยที่สุดแต่เราก็เคยเตือนแล้วบางทีไม่แสดงอาการก็ไม่รู้ถ้าทุกคนไม่เฝ้าระวังก็ลำบากนายกกล่าวไว้ต้องขอความร่วมมือกับบรรดานักการเมืองด้วยบางทีออกมาพูดจาอะไรมันไม่ใช่ขอร้องอย่าทำการเมืองในเรื่องของโควิดเลยเพราะจะทำให้มีปัญหาเพราะว่าการสร้างการรับรู้มันลำบากรัฐบาลจะพูดอะไรมันก็กลายเป็นไม่ใช่ดังนั้นต้องขอความร่วมมือกันจะไปด้วยกันได้หมดประเทศเราวันนี้นายกประชุมหลายเรื่องทั้งเศรษฐกิจค่าเงินบาทความมั่นคงดิจิทัลอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีงานทำงานมันเยอะนายกกล่าวเมื่อถามว่านายกได้กำชับพรรคร่วมรัฐบาลอย่างไรหรือไม่บนสถานการณ์โควิด -19 และเศรษฐกิจที่ไม่ดีในเวลานี้พลเอกประยุทธ์ก็ได้ตอบว่าบอกไปแล้วทุกคนมีหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบงานตามภารกิจอยู่แล้วต้องมีการบูรณาการแนวคิดใหม่ๆออกมาช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นทุกกระทรวงต้องร่วมมือกันเพื่อเข้าสู่ถึงการดูแลประชาชนทั้งเรื่องแรงงานสินค้าหน้ากากการเดินทางมาตรการเว้นระยะห่างสิ่งเหล่านี้ถ้าทุกคนไม่ระวังก็จะเกิดปัญหาอีกและกลับไปสู่ที่เดิมเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาตอนต้นๆแต่เรา ถือว่าบริหารจัดการได้ดีและวันนี้ไม่อยากโทษแรงงานต่างด้าวทุกคนเข้ามาประเทศไทยหวังหนีร้อนมาพึ่งเย็นต้องการมีรายได้งานบางอย่างคนไทยไม่ทำเราเคยขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวมาแล้ววันนี้ต้องทำต่อเพราะว่ามีกิจการต่างๆเพิ่มมากขึ้นพวกธุรกิจใหม่ๆเงินทุนน้อยก็จะอาศัยตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องรับผิดชอบร่วมกันวันนี้วันคริสต์มาสขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้สื่อช่วยกันขอให้ทุกคนช่วยกันถ้าเราทำทุกอย่างให้ขัดแย้งไปเสียหมดมันจะไปไม่ได้รัฐบาลก็ทำอะไรให้ไม่ได้เพราะติดกันไปหมดขอช่วยกันสร้างความเข้าใจในสิ่งดีๆให้เกิดความร่วมมือระหว่างประชาชนเพราะว่าทุกคนคือคนไทยต้องรวมใจสร้างชาติซึ่งนายกได้กล่าวทิ้งท้ายไว้